สำหรับโชว์แรกนะคะสามหนุ่มเขาบอกกับเราว่า โปรดส่งใครมารักฉันทีค่ะ เป็นโชว์ของทีม Trainer บอลเชิญยิ้ม น้องซูมและน้องพอชค่ะ
จากที่ผมได้เด็กสองคนนี้มานะครับเป็นเด็กโตก็คือน้องพอสเด็กเล็กก็คือน้องซูมซูมซึ่งอายุห้าขวบอนุบาลสามกับพอสปสามโอเคพอสอ่านออกร้องได้ถือว่าระดับดี
ได้เพลงโปรดส่งใครมารักฉันทีครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แบบอยู่บ้านก็เคยร้องคาราโอเกะเล่นกันอยู่แล้วครับก็เลยแบบเออพอร้องเป็นอยู่
แต่กับซูม ผมเข้าใจได้ว่าน้องซูมเนี่ยวัยห้าขวบ
อ่านออกไหมลูก
อุปสรรคคือ
โด
น้องยังอ่านไม่ค่อยออกคือเราต้องสอนน้องให้น้องแบบ ให้ได้อะคือผม
เอางี้ดีกว่าเอามือออกก่อนดีกว่า
คือผมทำอยากให้น้องได้อะ
เดี๋ยวจะห่วงเรื่องของที่เจอ
ที่เจอ
คน
ที่เข้า
ที่เขา
ที่เขา จริงใจ
จริงใจ
สระเอปอปลาสระอีดอเด็กอ่านว่าอะไร
เอาเขาให้แล้ว
เปิดเพลงรับฟัง
เออ
เก่งมาก
อยู่ คนเดียว
เออ
ผมได้ร้องเพลงโปรดส่งใครมารักฉันที
นะ
ก็ยากเหมือนกันครับ
คอยอะไรคอยปลอบ
หนูร้องไม่ได้เพราะหนูอ่านหนังสือไม่ออกครับ
โอ้โห ผมน่าสงสารมากครับตอนนั้นนะ
พี่พอช่วยสอนร้องครับ
ที่ไม่ช้ำ
ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดาย
เอ้ย
ช่วยมา
ช่วย
ช่วย
เออแล้วความจำสมาธิน้องยังโอเคยังเด็กยัง
มาทำฉันเข้าใจ
ความจำสมาธิยังสั้นอยู่แต่ถ้า ด้วยความที่เขาถ้าเขาอ่านออกนะผมว่า ซูมต้องทำได้
ส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันนาน
ที่เด็ดอยู่ที่ท่าเต้นแล้วมีท่าเต้นแบบว่ามีรอบวางขามีการยกแล้วแบบว่ามันใส่แบบเต้นกันแบบสนุกอ่ะ
ชอบไปตรงที่ พี่บอลเขาหันมาแล้วก็อุ้มน้องซูมกระโดดไปข้างหน้าแล้วผมก็สไลด์ไปครับ สนุกดี
หนาว
อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป
พวกเราสองคนเนี่ยตั้งใจทำโชว์นี้ให้ดีที่สุดช่วยเชียร์ทีมพวกผมด้วยนะครับ
ผมคิดว่าเด็กสองคนนี้ครับเขาจะต้องจูงมือเข้าไปถึงวันสุดท้ายครับ
จะต้องเหงา อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ
ก็รับฟังอยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็น ก็บอกตัวเองว่าไม่สักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่เจอไม่ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจได้รักใคร กับเขาสักครั้ง มันหวังจน ทนไม่ไหว ห้ามใจไม่ได้สักวัน อยากจะรู้จริงกับคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร
คอยปลอบตัวเองว่าต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ต้องรอไปอีกนานเท่าไร
ใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร จริงใช่ไหม โอ้
โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ ช้าไม่ช้า เดี๋ยวนานช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจให้ได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
กับเขาสักครั้ง
ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร
พร้อมกัน
กับเขาสักครั้ง
เทรนเนอร์บอลเชิญยิ้มน้องพอสและน้องซูมค่ะ ไม่ว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอให้ทั้งสองคนได้รู้แล้วจำไว้ว่า คุณทั้งสองคนทำให้พวกเราหลงรัก และคุณคือซุปตาในดวงใจของพวกเราจริงหรือเปล่า งั้นย้ำในเรื่องของชื่อเล่นแล้วก็อายุของทั้งสองคนอีกสักครั้งหนึ่งเชิญครับ
สวัสดีครับน้องซูมครับอายุห้าขวบครับ
สวัสดีนะฉันชื่อพอชไงอายุแปดขวบนะ
ที่เน้นเรื่องของอายุนะคะต้องบอกคณะกรรมการด้วยว่าเรามีหลักเกณฑ์ในการให้คะแนนสองหลักเกณฑ์หลักๆเลยนะคะหลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือความสามารถทางด้านดนตรีตามอายุของเขานะคะเพราะว่าน้องๆที่แสดงความเก่งแสดงความสามารถให้เราได้เห็นนั้นมีอายุที่แตกต่างและหลากหลายกันมากและอีกหนึ่งหลักเกณฑ์ความเป็น entertainer ในตัวเขาคุณเห็นเขาปุ๊บคุณหลงรักเลยเห็นโชว์เขาปุ๊บนะคุณอยากเลือกเขาเลยนั่นแหละคุณก็สามารถเลือกเขาในสองหลักเกณฑ์นี้ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับครูจากสถาบันปั้นฝันของเราท่านแรกครูฟ้าใสเชิญค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าแปดขวบกับห้าขวบและร้องเพลงเดียวกันในความรู้สึกของครูเนี่ยครูว่ามันค่อนข้างแตกต่างเพราะสำหรับเด็กแปดขวบกับเด็กห้าขวบเนี่ยห้าขวบเนี่ยอย่างน้องซูมเนี่ยยังอ่านหนังสือไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าทั้งแปดขวบและห้าขวบวันนี้ทำออกมาดีไหมครูต้องบอกว่าดีมากๆนะคะ ในระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์คือระยะเวลาเพียงแค่ห้าวันครูเห็นเด็กๆจากเริ่มตั้งแต่ยังอ่านไม่ได้ซ้อมมาหลายๆครั้งจนถึงวันนี้ครูว่ารอบนี้เป็นรอบที่ดีที่สุดตั้งแต่หนูๆทำกันมานะคะเพราะฉะนั้นช่วยกันตบมือดังๆให้น้องหน่อยนะคะ ค่ะ วันนี้ครูสนุกมากนะคะ แล้วก็สำหรับน้องซูม แล้วก็น้องพอชครูเป็นกำลังใจให้เพราะครูมองว่า ห้าขวบกับ แปด ขวบทำได้แค่นี้นี่คือ
ค่ะ
หนูเยี่ยมมากๆแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณครูฟ้าใสค่ะ ครูเป็ดคะเชิญเลยค่ะ
ครับก็ ยอมรับว่า ตอนแรกที่โชว์ออกมานะครับผมกังวลวิตกอยู่นิดนึงคือรู้สึกว่ามันมีความไม่เนียนของจังหวะเกิดขึ้นนะครับแต่ต้องขอชมมากๆเลยคือน้องพอช คือเหมือนเข้ามาแก้ไขแล้วทำให้ส่วนจังหวะเนี่ยมันตรง นะครับซึ่งแล้ววันนี้เนี่ยผมเห็นว่าดูน้องพอชก็เป็นคนที่มีความตั้งใจมากๆเลยแต่ถ้าหันไปมองทางน้องซูมเนี่ยแล้วคิดว่าเขาแค่ห้าขวบเองเนี่ย
ค่ะ
เราทำได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้น้องทั้งสองด้วยครับ
สำหรับโชว์แรกของเราสามหนุ่มนะคะดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้เนี่ยคนที่กำลังชมอยู่รวมทั้งคณะกรรมการรวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านคงจะส่งความรักของเขามาให้พวกเขากันแบบเต็มๆเลยทีเดียวแต่ยังไงก็ตามในคืนนี้นะคะคณะกรรมการของเราจะเลือกเพียง เจ็ดคนเท่านั้นต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าในเจ็ดคนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของการแสดงของแต่ละโชว์โชว์ใดโชว์หนึ่งเท่านั้นบางโชว์นะคะอาจจะเข้ารอบทั้งสองคนหรือบางโชว์อาจจะกลับบ้านทั้งสองคนก็เป็นได้ค่ะ